น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกาย 37 ดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำละไมฉันแล้วมันก็วนกระวายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะ เอาละค่ะคุณครูพึ่งเป็นคุณครูภาษาไทย มาสอนแทนคุณครูมดเนาะ นักเรียนคะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ สอบถามคุณครูทักแชทมาถามคุณครูที่แชทส่วนตัวคุณครูได้เลยนะคะถ้าเรียนไปแล้วอะไรไม่เข้าใจอ่านไม่เข้าใจหรือเรียนไม่เข้าใจยังไงทักมาได้นะคะเด็กๆนักเรียนคะช่วงนี้คุณครูอยากจะฝากนักเรียนไว้ว่าช่วงนี้โควิดระบาดเนาะนักเรียนป้องกันตัวเองด้วยนะคะ นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะใส่แมส2ชั้นได้ยิ่งดีเลยนะคะเจลแอลกอฮอล์นี่คือต้อง พกฉีดประจำนะคะนักเรียน วันนี้ครูพึ่งจะมาเข้าเรื่องในหนังสือเรียนนะคะเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่และก็มีงานทิ้งท้ายให้ทำ เป็นแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่1และหน้าที่2ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วคุณครูพึ่งก็ จะ พานักเรียนไปรับชมคลิปของคุณครูพึ่งเลยนะคะ รับชมคลิปคุณครูพึ่งได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษากันนะคะ ของป .2 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะ นักเรียนสวัสดีเพื่อนใหม่ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1อักษรไทยไขสารนะคะ เรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่แต่ก่อนจะเข้าเนื้อเรื่อง คุณครู อยากให้นักเรียนช่วยกันหาตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในเกมซ่อนหานี้ โดยเด็กคุณครูจะคลิกที่ตัวอักษรนั้นหากถูกต้องจะขึ้นกรอบวงกลมสีขาวเนาะเรามาช่วยกันหาดีกว่า มันอยู่ไหนบ้างเนาะ โอ้หายากจัง อ๋อ เจอแล้ว บอใบไม้หนึ่งตัว ค้นหาพยัญชนะไทยเลข และตัวเลขไทยที่อยู่ซ่อนอยู่เนาะ เลื่อนไปไหนละ สระสระเนาะสระ โอ้สระ แหม เอาละค่ะนักเรียน เรามาเรียนรู้เรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะเรามาเข้าหนังสือกันเลยนะคะ เข้าหนังสือแล้วก็ เดี๋ยวเข้าแบบฝึกหัดกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่1อักษรไทยขานเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นะคะนักเรียน แต่ก่อนเรียนเรามาเล่นเกมซ่อนหากันก่อน โดยคลิกที่ตัวอักษรนั้นหากถูกต้องจะขึ้นกรอบวงกลมสีขาวเนาะ มาหาดีกว่า ทุกคนช่วยหาพยัญชนะไทยเลขไทยซ่อนอยู่ดีกว่าเนาะ คลิกนี้สิ นี่บอใบไม้ อ้าวเลข2อยู่นี่ เป็นครูหาเนาะคุณครูหา เลข1พอสำเภา จอจานหมดหรือยังเนี่ยหมดหรือยัง อ๋อนี่งองู ครบแล้ว ถัดมาทุกคนช่วยกันหาสระและวรรณยุกต์ที่ซ่อนอยู่6ตัวเนาะ เจอแล้วสระไอ1สระอา2นี่สระอุ3สระอะ4ไม่โทไม่โทยุกวรรณยุกต์อันนี้วรรณยุกต์นะลูกไม่โท5สระอี6ครบแล้ว6ตัว เรามาดูเกมจับผิดดีกว่านักเรียนช่วยกัน หาดีกว่าว่าอักษรตัวใดแตกต่างจากอักษรตัวอื่นเนาะ อักษรตัวใดแตกต่างจาก อักษรตัวอื่นโดยคลิกที่ตัวอักษรนั้น ตัวอักษรใดแตกต่างจากอักษรตัวอื่นจะขึ้นกรอบสีแดง อักษร ประเภทเดียวกันจะขึ้นกรอบสีเขียวมาดูดีกว่า อะไรที่แตกต่างจากตัวอื่น เลข1เลข4เอ๊ะ มีเลขอะไรเนี่ยมาคลิกสิ อ๋อนี่คือสระไม่ใช่ตัวเลขเห็นไหม ตัวนี้แตกต่างเนาะ คือสระ ใช่เหรอมันไม่ใช่สระเนี่ย มันเหมือนไม้เอกเนี่ย แสดงว่าตัวเนี้ยกรอบวงกลมเนี่ยผิด ตัวนี้แตกต่าง นักเรียนดูว่าในแต่ละแถว มีอักษรใดแตกต่างจาก อักษร อื่นบ้าง มาดูกัน แถวนี้มีอะไรแตกต่างบ้าง ไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา ไม้อะไรเนี่ย อันนี้ มีสระอุสระอุตัวนี้สระอุ ชอบมันโชว์ พยัญชนะนี่ตัวเลขมายังไงเนี่ยแตกต่างเนาะ ถัดมามาดูสิ ตัวเลขที่สระมานี่แตกต่าง อยู่แถวนี้แถวนี้ พอสำเภาตะปะตะอ้าวสระแอมายังไงเนี่ย มาอยู่ร่วมวงยังไงเนี่ย เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนอะหลังจากเล่นเกมกันไปแล้ว เรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ ในหนังสือเรียนของนักเรียนมีค่ะ เปิดดูได้เลยนะนักเรียน เปิดดูได้เลยนะ ในเล่มวรรณกรรมเนาะในเล่มวรรณกรรม น่าอ่านนะอันนี้เขาเขียนว่าวรรณกรรมน่าอ่านนะ นักเรียนมาเรียนรู้กันเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ วันนี้เรามาเรียนของเล่มของหนังสือหลักภาษานะลูกแต่อันนี้เป็นวรรณกรรมของในหนังสือในนั้นคือสวัสดีเพื่อนใหม่ สวัสดีเพื่อนใหม่เรามาดูเนื้อเรื่องกันวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่1นะ เด็กๆดีใจที่ได้เรียนชั้นใหม่ได้พบเพื่อนๆและคุณครูประจำชั้นคนใหม่ นันทาและพอใจมาถึงโรงเรียนแต่เช้าเลย เด็กทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน นันทาเห็นพอใจกำลังทักทายเพื่อนใหม่ จึงเข้าไปทักทายเพื่อนใหม่บ้าง ดูนะดูคนแรกตรงนี้นะเลย สวัสดีจ้าฉันชื่อนันทาเธอชื่ออะไรจ๊ะ สวัสดีจ้าฉัน นันทาฉันชื่ออารี หรือจะเรียกว่าจิ๊บก็ได้จ้ะ ถัดมาถ้าอย่างนั้นเรียกฉันว่ามดนะ ส่วนฉันพอใจจ้ะ อารีบอกเพื่อนใหม่ทั้งสองคนว่า คุณพ่อคุณแม่น่ะของเขาต้องย้ายมาทำงานที่กรุงเทพมหานคร อารีจึงต้องย้ายโรงเรียนมาเรียนที่กรุงเทพมหานครตามคุณพ่อและคุณแม่ เปิดเทอมมาก็ได้เจอเพื่อนใหม่แล้วเหมือนนักเรียนแหละนักเรียนเปิดเทอมก็ได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆอาจจะมีเพื่อนเข้าใหม่อะไรเข้าใหม่เข้ามาเนาะก็ทักทายกันเนาะมีอะไรก็แบ่งปันกันทักทายกัน มาเล่นเกมกิจกรรมสนุกสนุกที่นาประโยชน์ตอนนี้ดีกว่า ไม่มีตัวอักษรไทยชนิดใด หลังจาก เรียนรู้กันไปแล้ว เรามาพักผ่อนคลาย ตัวอย่างเปิดภาคเรียนวันจันทร์ พิจารณาประโยคต่อไปนี้ไม่มีตัวอักษรไทยชนิดใด โดยคลิก โดยคลิกตัวเลือกดังต่อไปนี้หากไม่ถูกต้องจะขึ้นกรอบสีแดง คำว่าเปิดภาคเรียนเนี่ย ดูสิ ไม่มีตัวอักษรไทยชนิดใด ตัวเลขเนี้ย วรรณยุกต์มี สระมีพยัญชนะก็มีเยอะเลย คลิกสิโอ้ไม่มีตัวเลข นะเปิดภาคเรียนวันจันทร์ไม่มีตัวเลข มาดูข้อนี้ดีกว่า สวัสดีวันศุกร์ ตัวเลขนี้เนี่ยวรรณยุกต์มี วรรณยุกต์มีเนาะ เสียงวรรณยุกต์ก็มีสระมีเนี่ยสระอีสระ พยัญชนะก็มี เรามาดูตัวเลขดีกว่า ตัวเลขไม่มี ถัดมาหน้านี้เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง เลขหนึ่งมีตัวเลข วรรณยุกต์ล่ะ สระมีใช่ไหมลองวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ไม่มี ถัดมา อนันทาไปหาเพื่อนที่บ้านวันจันทร์ลองดูสิ มันไม่มีตัวเลขเนาะลองก่อน ถูก อารีขายมะละกอราคาลูกละ20 บาท ดูตัวเลข มีไหมมี20 บาทคือตัวเลขวรรณยุกต์อะ สระมีพยัญชนะมีวรรณยุกต์ ไม่มี ต่อมากระโปรงของพอใจกระโปรงของพอใจตัวเลขมีไหม ไม่มีวรรณยุกต์ ก็ไม่เห็น มันซ่อนรูปวรรณยุกต์อะ สระมีพยัญชนะมีน้องตัวเลข ตัวเลข ถัดมามดเอาปลาทูให้แมวกินมีตัวเลขไหม วรรณยุกต์ สระพยัญชนะวรรณยุกต์ที่เราเห็นเนี่ยคือ มันเราบางทีเราต้องใช้ผันนะลูกอย่างเช่น ป้าป่าป้าป้าป่าปลาทูให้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 เนี่ย มีซ่อนรูปนะลูก นี่ตัวเลขไม่มี การบ้านคุณครูให้การบ้านหน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองนะคะ นักเรียนในแบบฝึกหัดอะ เปิดเลยหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองทำการบ้านนะให้คุณครู เกี่ยวกับเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่แล้ว คุณครูให้การบ้านหน้าที่หนึ่งให้สอง ไปทำมานะคะ หน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง หน้าที่หนึ่ง ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามทั้งหมดกี่ข้อเนี่ย สี่ข้อวะ ให้นักเรียนตอบคำถามหน้าที่หนึ่งเนาะ นักเรียนลองดูเนาะหน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่ง ให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งคือนันทาและพอใจทักทายใครในวันเปิดภาคเรียนวันแรก เรียนรู้ไปแล้วตอบ เดี๋ยวท่านตอบเลยทักทายใครนันทาและพอใจทักทายใครนะอะไรนะ เพื่อนใหม่ทำท่าทางอย่างไรที่แสดงถึงมิตรภาพอันดี ตอบมาเลยลูก เมื่อคุณครูเข้ามาในห้อง นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรต่อคุณครู ต้องทำอะไรทำความเคารพ ทำการอะไรนะทำยังไงทำความเคารพยังไง ข้อที่สี่การพูดแนะนำตนเองเมื่อพบเพื่อนใหม่ควรพูดอย่างไร นักเรียนตอบมานะคะสี่ข้อแบบฝึกหัดหน้าที่หนึ่ง แล้วก็หน้าที่สองให้เขียน เลข1 ถึง 4ลงในกรอบ เพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ของเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ เห็นไหมภาพที่หนึ่งเด็กนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ ภาพที่สอง นี่ภาพที่สอง มีรูปไหม นันทาและพอใจกำลังทักทายเพื่อนใหม่ ภาพที่สามเพื่อนใหม่แนะนำตนเองว่าชื่อ อารีหรือจิ๊บ ภาพที่สี่ครูประจำชั้นป.2/1คนใหม่แนะนำ ตัวเองว่าครูชื่อแก้วตามาลัยทองแล้วให้อารีแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จัก เรียงลำดับเหตุการณ์เลยอันไหนเกิดก่อนเกิดหลังเนาะ ทำในแบบฝึกหัดหน้าที่1และ2นะคะเราให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลงในอัลบั้มที่ครูจะสร้างให้เนาะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปไม่จำกัดเวลาส่งนะคะไม่จำกัดวันเวลาส่งเอาที่ผู้ปกครองสะดวกและว่าง เพราะว่าเข้าใจว่าผู้ปกครองทำงานไม่มีเวลานะคะ เอาตามที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ คุณครูพึ่งก็ขอจบการเรียนการสอนเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ถัดไปนะคะนักเรียน